อัมมาเคสตด,ดี้เลยผมลูกพระราชเป็นอาสาสมัคร,รแผนกอภรรแก้วกองปฏิสันถานครับชื่อวิสุทธิลีลาชุติพงศ์ผมได้รู้จักวัดเพราะว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งที่โรงเรียนได้น,นำวิธีการปฏิบัตทิทรรมไปสอนโดยทำสมาธิก่อนเรียน5นาทีแล้วก็สอนให้แผ่เมตตา อาจารย์ท่านนี้ยังเล่าเรื่องการปฏิบัติธรรมที่วัดว่าเป็นระเบียบสงบแม้ว่าจะมีผู้คนมากมายก็ตามแต่ว่าถึงเวลาปฏิบัติธรรมก็จะไม่มีเสียงของผู้คนเลยได้ยินแต่เสียงพัดลมที่หมุนอยู่ที่สภาหลังคาจักถ้านำเข็มสอยผ้าเล็มเล็ก,ลกๆมาโยนลงพื้นยังได้ยินเสียงเลยซึ่งคำบอกเล่าของอาจารย์ทำให้ผมรู้สึกแปลกใจมาก จนผมได้มาวัดแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆประวัดครั้งแรกประมาณปีพศ2540โดยคำาชักชวนเพื่อนๆและกระยามิตรนิรุตตุยสมบัติรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงมาครั้งแรกๆเพราะสนใจจะมาปฏิบัติธรรมการมาวัดครั้งแรกนี้รู้สึกประทับใจมากเพราะว่าเห็นความเป็นระเบียบเ,เรียบร้อยและห้องน้ำซึ่งสะอาดมาก แม้ว่าจะเป็นห้องน้ำที่สร้างเพื่อใช้งานเพียงชั่วคราววันมาขบูชาปศ2,541ซึ่งเป็นวันปฏิสถานพระบร,รมพอุติเจ้าบนเจดีพี่นิรุตเป็นอาสาสมัครแผนกต้อนรับระดับโลกได้พาไปรู้จักพี่ๆที่เป็นอาสาสมัครและการช่วยงานของอาสาสมัครรู้สึกประทับใจผู้พี่ๆเพราะว่าพี่ๆจะคอยสอดแทรกธรรมะให้น้องๆแม้กระทั่งเวลาทานข้าวก็ยังสอนธรรมะให้น้องๆได้ ช่วงหลังพี่ๆแผนกต้อนรับระดับโลกได้เชิญชวนให้มาเข้าเตรียมงานที่วัดในวันเสาร์งานที่มาช่วยแผนกอภรรแก้วเช่นช่วยซักชุดต้อนรับระดับโลกชุดธงแดงถุงเท้ารองเท้าเปรียชุดต้อนรับระดับโลกทำหน้าที่ให้การเบริกคืนชุดต่างๆจัดพัฒทาหารถวายพระอาจารย์ต้อนรับสาธุชนเป็นต้นครับคุณพ่อของผมเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตรัง หลังจากเลือดออกในสมองคุณพ่อเป็นคนจีนแต่กําเนิดตั้งหนังสัมภามาจากเมืองจีนกับคุณย่าตั้งแต่ยังเด็กสมัยก่อนคุณพ่อเคยทํางานรับจ้างทําขนมเค้กเป็นลูกจ้างห้างขายยาห้าเจดีจนปัจจุบันคุณพ่อมาขายก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงลูกทั้งหมดแดคนจนโต oh. อุปนิสัยคุณพ่อเป็นคนเฉยเฉยรักเพื่อนพ้องถ้าหามีใครเดือดร้อนแล้วก็จะมาขอความช่วยเหลือคุณพ่อก็จะช่วยเหลือตลอดท่านเป็นคนใจกว้างมาก ดูได้จากว่าหากมีใครมาขอไ็นลูกสิทธิ์ท่านก็นจะสอนจนหลายคนร่ำรวยจากอาชีพเหล่านี้ตั้งแต่ผมจําความได้จนถึงปัจจุบันผมก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ลําบากมาตลอดและยิ่งได้ฟังคาเล่าของคุณแม่ก็ยิ่งทําไม่รู้ว่าท่านลาบากมากๆและก็รู้ว่าคุณพ่อรักลูกลูกมากผมมีพี่น้องรวมทั้งหมดแดคนคุณแม่พี่คนโตพี่คนรองเคยได้ฟังว่าสมัยที่พี่ทั้งสองอยางเล็กๆนั้นลําบากมาก บางครั้งต้องกินข้าวกับเกลือหรือบางครั้งพี่่อยากจะกินข้าวเหนียวปิ้งราคาแค่หนึ่งสลึงคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีสตางค์จะซื้อเลยต้องไปขอยืมสตางค์จากคุณย่าหรือไปหยิบยืมสตางค์จากคนอื่นแม้กระทั่งต้องไปขอเชื่อพ่อค้าแม่ค้าเอาไว้ก่อนก็เคยสาเหตุนี้เองที่ทำให้คุณพ่อมักจะซื้ออาหารมาเหลือเฟือดูเหมือนกินทิ้งกินขว้าง แต่จริงๆแล้วคุณพ่ออยากจะให้ลูกๆทานอาหารให้อิ่มไม่ลําบากผมจำำําคําที่คุณพ่อเคยพูดกับผมว่าเวลาที่ท่านกินข้าวอยู่ท่านก็รู้สึกคิดถึงลูกๆทุกคนเป็นห่วงว่าไม่รู้จะได้ทานข้าวหรือยังทานข้าวอิ่มไหมท่านเป็นคนหัวโบราณแต่ท่านก็ไม่ไดบบ้บังคับลูกๆเพียงแต่คอยสอนและตักเตือนให้ลูกๆอยู่ในระเบียบฟินในท่านมักจะสอนให้ขยันและรู้จักอดออมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา อุปนิสัยที่มีดีเลยก็มีอยู่อย่างหนึ่งคือท่านจะผิดศีลก็ห้าอยู่ประจำะตอนผมเด็กๆจำได้ว่าท่านจะไม่ค่อยดื่มเหล้าสักเท่าไหร่เพิ่งจะมาเดิมเอาจริงเอาจังเป็นประจำเมื่อสิบถึงยี่สิบปีก่อนผมเคยบอกให้ท่านเลิกดื่มแต่ท่านบอกว่าท่านดื่มจนติดแล้วหากไม่ได้ดื่มท่านจะนอนไม่หลับเห็นไหมจ๊ะ<อ>นี่โทษของสุราก็เห็นชัด บด่นจนติดเลยถ้าไม่ได้ดื่มก็นอนไม่หลับแต่ก่อนท่านเสียชีวิตดื่มได้ไม่มากเหมือนเมื่อก่อนผมพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลราักษาการที่เริ่มจะเป็นอมัมพฤกษ์ได้ประมาณสามวันคุณพ่อก็เสียชีวิตด้วยโรคเลือดออกในสมองที่โรงพยาบาลจังหวัดตรังเขากลับเรียนถามคําถามหลวงพ่อดังนี้ครับหนึ่งคุณพ่อแค่มีอาการแขนขาอ่อนแรงเท่านั้นยังพูดจากระลูกได้ดีอยู่ จึงอยากทราบทำไมคุณพ่อถึงจากไปเร็วทั้งท้งที่ดูว่าอาการท่านก็เริ่มจะดีขึ้น <Okay. S 1> สองตอนนี้คุณพ่ออยู่ที่ไหนดูบุพกรรมอะไรทําไมคุณพ่อถึงอายุสั้นแล้วจะมีวิธีช่วยคุณพ่ออย่างไรดีสามด้วยบุญที่ผมร่วมทำกระติมสร้างวิหารพระมงคลเทพยมีแล้วทิศสุขสวให้คุณพ่อไม่ทราบพระบุญนี้ส่งผลอย่างไรบ้างครับ <Okay. S 1> ผมควรจะทําบุญใดเพื่อคุณพ่อมีความสุขที่ดียิ่งขึ้นครับ <Okay. S 1> อ่ะมาว่ากันเลยคุณพ่อ มีชีวิตลำบากในเบื้องตน้นก็เป็นกรรมจากในอดีตชาติในอดีตส่งผลมาชาตินี้คือท่านนะไม่ได้ทำทานพระวัตนนนีเรื่องก็มีอยู่ว่าในชาตินั้นท่านเป็นพ่อค้านักธุรกิจธรรมดาได้ทำมาค้าขายอย่างเดียว จนมีฐานะปานกลางท่านมีความคิดว่า,วาเรานํ่ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครก็เพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ได้ทําทานอะไรแต่ใครมาขอความช่วยเหลือขอคําแนะนําอะไรท่านก็ช่วยกันไปเพราะฉะนั้นบุญที่ไม่ได้ทําทานได้แต่แนะนําทําแต่บุคคลทั่วไปเนี่ยบุญจึงส่งผลช้าและก็ไม่มาก จึงลำบากในเบื้องต้นเพราะขาดก,การทำทานที่ถูกหลักวิชาแต่บุญที่ช่วยเหลือคนก็ตามมาช่วยในภายหลังทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นมาบ้างเนี่ยความตรหนีกับการไม่ได้ให้ทานและความเข้าใจผิดว่าเราไม่ได้ไปเบียดเบียนคใครแค่นี้ก็พอแล้วแค่ทำมาหากินดูแลครอบครัวเราให้ดีเท่านั้นเองเสียชีวิตด้วยโรคเลือดออกในสมอง เป็นเพราะกรรมในอดีตและปัจจุบันมาผสมกันกรรมในอดีตในชาตินั้นมีอยู่ชาติหนึ่งเกิดเป็นชาวบ้านในชนบทได้ไปซื้อหมูมาแล้วก็มัดขาเอาไว้คือหมูหมูเป็นๆเขามัดทั้งสี่ขาเลยเตรียมที่จะฆ่ากินจนหมูเนี่ยอ่อนเปรีย้ยเปรียแรง ทำให้กรรมนี้มาทำให้แขนขาของท่านนะไม่มีแรง<อ>ขยับก็ไม่ไหวและในสุดก็ฆ่าหมูกรรมนี้ก็เลยทำให้ท่านอายุไม่ยืนกับกรบกรมที่ฆ่าปลามาทำเปน็นอาหารแดยใช้เหล็กแหลมทิ่มไปที่หัวปลา<อ>จะเลือดออกเพื่อไม่ให้ปลาดิน้นแล้วก็เก็บเอาไว้ในถังคอยเวลาที่จะนำมาฆากิน คือปลามันจะได้ไม่ดิ้นอยู่ในถังไงปัจจ oh. ุบ,บันก็ดื่มสุราเป็นอาจินนกรรมตายแล้วก็เวียนเวียนอยู่ในบ้านเจ็ดวันแล้วเจ้านาทีก็นำไปยมบโลกเพื่อพิจารณาบุญบาปแล้วก็พิพากษาจริงๆแล้วนะท่านนะต้องไปในมหานรกนะเพราะดื่มสุราเป็นอาจินนกรรมแต่ว่าภายในเจ็ดวัน ที่ท่านละโลกใหม่ๆได้รับบุญที่ลูกอุทิ์ไปให้ครับจึงไม่ได้ไปมหาโลกโแต่ว่าอาจินกรรมที่ท่านดื่มสุรานั้นมันขวางทางบุญคือใจท่านใส่ไม่เต็มที่จึงต้องรับกรรมในยมโลกไปก่อนโอดยถูกกรอกน้ำทองแดง ได้จะต้องถูกทันทรมานถึงห้ารปียมาโลกแต่บุญที่ลูกอุทิศไปให้เรื่อยๆก็ได้รับลดหย่อนกันลงมาหากทำบุญอย่างต่อเนื่องอย่างถูกหลักวิชาและอุทิตไปให้ท่านบ่อยๆไม่ช้าท่านก็จะพ้นจากวิบากกรรมนี้ได้แต่ว่าเวลามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย อายุก็จะไม่ยืนระหว่างมีชีวิตอยู่ก็สติปัญญาก็จะอ่อนเป็นบ้าเป็นใบปัญญาเสื่อมอะไรอย่างนั้นโลกต้องให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาปฏิบัติให้เขาถึงวัฏธรรมกายและเขาทิศตนเป็นอาสาสมัครมาเชื่องานพระาศาสนาก็าจะเป็นบุญใหญ่ที่จะช่วยท่านและตัวเราได้ให้มันสั่งสมบุญเป็นนิด แล้วก็อย่าไปดื่มสุราตามท่านนะลูกนะน,นี่ก็เป็นเคสซัดดียอดยอดสำหรับคืนนี้